สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามช่องของบ่าวโม่งล่ะเบ๋อนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดสำหรับผมนะครับ เป็นวันหยุดที่ ไม่ค่อยดีนักนั่นก็คือOT ไม่ได้ทำ OT นะครับวันนี้ผมจะมาพูดนะครับ เกี่ยวกับ ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำงาน พอดีผมได้น้อง จากที่ทำงานมาพูดคุย แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนั่นก็คือน้องรุจครับ
ครับผมรุดนะครับ จาก EP ที่แล้ว มาต่อ EP 2
EP 2นะครับ
ครับ
EP 2 EP 2นี้พี่จะไม่เน้นเยอะนะEP 2นี้พี่จะเอาแบบ รวบรัดนิดนึงเอาเจาะจงเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไร การทำงานเลย
อ๋อโอเคครับ
การทำงานอาจจะเป็นแบบเอาตั้งแต่เข้าทำงานอันนี้คือจะเจาะจงเกี่ยวกับเข้าทำงานเลย
แบบ
เพื่อใครที่รับชม ครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย ไอ EP ที่แล้วมันกว้างเกินไปนะครับ เอาแบบเจาะจงไปเลย เข้ามาตั้งแต่ทำงานเลย เข้ามาตั้งแต่สมัครงานแล้วปุ๊บ รู้สึกยังไงอะไรประมาณนี้สำหรับน้องรุจนะเอาน้องรุจก่อนเดียว
โอเค
สำหรับน้องรุจแล้วต่อไปก็จะเป็นผม รุจ ลองแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
สำหรับของผมเหรอตั้งแต่เริ่มงานเลยเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าแบบตอนเริ่มงานจริงๆอะผมก็ต้อง เขาจะ มีการ training
ตอน
อาจะ
เหมือนตอนมาสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่
เอาตั้งแต่สมัครงานเอาสัมภาษณ์เอาเขาสัมภาษณ์อะไรบ้างเอาเขาจะได้บอกคนที่ อยากจะเข้ามาทำงานบางทีการเริ่มต้นมันต้องเริ่มที่สัมภาษณ์ใช่ไหมมันยาก ไหมหรือว่าต้องมีความประหม่าอะไรประมาณนี้ไหม
อืม
ลองแชร์ประสบการณ์ดู
สัมภาษณ์เหรอตั้งแต่ถ้าเริ่มตั้งแต่สัมภาษณ์ก็อันนี้ก็ต้องพูดบอกว่าสำหรับคนที่เตรียมตัวสัมภาษณ์อยู่แล้วอะผมก็เตรียมตัวมาก็คือแบบต้องมีการอ่านเพื่อทวนความจำอะไรเงี้ยแล้วก็มีการ
อืม อ่า
หัดพูดนิดๆหน่อยๆว่าเออเราจะ
อืม
present ตัวเองยังไงให้แบบ
อ่า
ให้เขาแบบ
แต่เรื่องตื่นเต้นนี้มันตื่นเต้นอยู่แล้วใช่ไหมตื่นเต้นกันทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่รู้จัก
ตื่นเต้นอยู่แล้ว ตื่นเต้นแน่นอน ใช่ๆ
อ่า
เป็นครั้งแรกที่แบบเรามาเจอหน้าเขาแล้วก็ต้องพูดให้เขาฟัง
อ่า
ประมาณนั้น
เหมือนคนมันประมาณ4-5 คนมาล้อมรอบเราใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
เราก็ต้องมีความประมาทแต่ถ้าใครพูดได้ แล้วก็พูดไปในทางที่มันค่อนข้างถูกหรือถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ไม่เป็นไร
ใช่ๆ
แต่พี่คิดว่าสำหรับ ในโรงงานจริงๆอ่ะ เขามองอยู่ที่ว่าเรากล้าแสดงออกมากกว่า
อืม
เรื่องงานจริงๆเนี่ยมันมาค่อยมาเรียนรู้เอาอยู่ที่หน้างานใช่ไหม
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะอย่างงั้น
แต่ถ้าเราแบบไม่พูดอะไรเลยมันก็ เขาเรียกอะไรไม่ครบองค์ประกอบในการสัมภาษณ์ของเขา
ครับ
พี่ว่านะใช่ไหม
ใช่ มันก็จะมีทั้งแบบเพราะว่าถามคำถามที่แบบเป็นพื้นฐานแล้วจนถึงคำถามที่แบบตรงกับงานเราเป็นจนแบบ
อืม
profess เราก็ตอบได้เท่าที่เราตอบ
อ่า สำหรับนี่สำหรับรุ่นเนี่ย ได้มาสอบข้อเขียนกับเขาไหมข้อเขียนข้อทฤษฎีมีใช่ไหมข้อสอบ
มีครับมีทฤษฎีมีข้อเขียน
อืม
ผมทำได้ประมาณ80%
จริงเหรอ
ใช่ๆ
อ๋อ
80% ก็ยังไม่ถึงแบบไม่ถึงเยอะเท่าไรนะผมว่า
80 ก็ถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้อะไม่ใช้ได้ระดับ มากเลยแหละถ้า80%
80%
เพราะว่าเราก็เตรียมตัวมาดีใช่ไหม
เตรียมตัวมา
ไม่รู้เกี่ยวกับเขาจะถามอะไรบ้าง น่าจะของรุ่นนี้น่าจะเป็นโปรแกรมสาย ไอเอาสายเรียกอะไรเอกสารใช่ไหม
มันก็เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอะไรบ้างพอได้แนะนำไหม
ถ้าตอนสัมภาษณ์ก็จะเกี่ยวกับเขาก็จะถามคำถามส่วนใหญ่จะเป็นคำถามพื้นฐานหมดเลยเนาะ
อืม
ก็คือทั้งเรื่อง เกี่ยวของเราเป็นอิเล็กก็จะเกี่ยวกับพวกวงจรพื้นฐาน
อ๋อเอาพื้นฐานไปก่อน
วงจรอิเล็กพวกเนี้ยแล้วก็
อ่า
พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สัญลักษณ์แล้วก็พวก Logic Gate พวก CPU อะไรพวกเนี้ยมันก็จะเกี่ยว
อ่า แล้วก็
การทำงาน
หลังจากนั้นก็เขาก็เรียกเลยใช่ไหมเรียกเราเข้ามาทำงานเลยใช่ไหม
ใช่ครับ สัมภาษณ์ประมาณ10กว่าวันเอ๊ย14วันประมาณ2สัปดาห์เขาก็เรียกมา
อืม
เซ็นสัญญาเลย
แล้วก็ แล้วเริ่มต้นทำงานล่ะ
อ่า
เราต้องเริ่มคือเราไม่รู้อะไรเลยเข้ามาแล้วก็ มันก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาเนาะเออ
ใช่ครับมันก็ด้วยความที่เราอายุค่อนข้างแบบเริ่มเป็นโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คือเราก็จะ
อืมอืม
เก็บอาการได้ดี ก็คือ
อืมอืม
เราเข้ามาที่แรกเราก็ มันก็เขินทุกคนน่ะ แล้วเราก็ใช้ ที่อะไรประสบการณ์เหรอ
อืมอืมประสบการณ์
ประสบการณ์ที่แบบเราเคยแบบเราแบบเราใช้ชีวิตในหลายๆสถานที่อย่างเช่น มหาลัย
อ่า
วิทยาลัยแล้วก็พวก ผมก็เคยเป็นทหารเนาะมันก็ในค่ายทหารเนี่ยเรา
อืม อ๋ออาจจะเรามีฝึกการเป็นระเบียบมีความเป็นระเบียบมาแล้ว
ใช่ๆมันก็มีหลายหลายสถานที่หลายสถานการณ์เงี้ยเราก็รู้สึกทำให้เรารู้สึกแบบ
ความอดทน และ
ตื่นเต้นน้อยลง
อ่าแล้วเราคิดอย่างไรเกี่ยวกับคำถามบางคำถามที่ แชร์กันในโซเชียลว่า ความกดดันเนี่ยอยู่ขึ้นอยู่กับคนในเพื่อนร่วมงานในโรงงานอุตสาหกรรมผู้คนเยอะแยะ รุดพอจะมีความคิดยังไงสำหรับตัวรุดอ่ะ
สำหรับการทำงานนะครับสำหรับผมนะก็คือในความรู้สึกผมอะก็คือความคิดเห็นผมนะมันก็อยู่การสายงาน
อืม อืม
ตามการทำงานการบังคับบัญชาเนาะ
อืม
อย่างเช่นแบบ
ถ้าเจอไอ้บุกไอ้ยังไงอะเพื่อนร่วมงานดีก็ดีไปใช่ไหม ส่วนมาก
อ่า
ก็ดีอะโรงงานเราก็
ส่วนใหญ่ดี
ส่วนใหญ่ดีเพราะว่ามันเป็นโรงงานผู้หญิงด้วยไงส่วนมากมันไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าเป็นโรงงาน เพราะ ที่แบบเกี่ยวกับรถยนต์น่ะเนี่ยจะเป็นโรงงานผู้ชายก็มันก็ต้องมีทุกบริษัทแหละ มันอยู่ที่ว่ามีน้อยมีมากสำหรับไอ้เรื่องเขาเรียกอะไรเรื่อง
อืม
แก่งเก่งเขาเรียกแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นอะไรประมาณนี้ก็มันก็มี
อืม
แต่ สำหรับโรงงานเราก็แทบไม่มีอะไรมันอยู่แบบ เหมือนครอบครัวเดียวกันเนาะ
อืมก็
มันก็ไม่มีซีเรียสไม่ได้ซีเรียส
ทำตามหน้าที่ใครหน้าที่มัน
ใช่
งานก็จะออกมาเอง
อืมสำหรับ
ขอแค่รับผิดชอบในหน้าที่
ใช่มันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด หลังๆมานี่รุ่นก็ชิวๆแล้ว
ก็ยังไม่ค่อยชิลก็ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ
เออแล้วเรื่องการปรับตัวก็โอเค
ปรับตัวได้แล้ว
สบายแล้วปกติ
สบายสบาย1ปีที่ผ่านมาถือว่าสบายสบาย
อืม แล้วก็เราอยู่ตัวแล้ว เราคิดว่า อาจจะอยู่นี่ยาวแต่ก็ยังอนาคตเรายังไม่รู้ใช่ไหมเออ
ใช่ๆเพราะว่านี่เป็นประสบการณ์
มันเป็นเรื่องอนาคต ใช่
การทำงานปีแรกเนาะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจมันก็ไม่ดี
ใช่
ไม่ค่อยดี
การที่จะหางานใหม่มันก็ไม่ยากมันก็ไม่ได้ง่ายอืม
โอ้ยากยากหางานเนี่ย ใช่มันอยู่ที่ตัวเราด้วยใช่
ใช่ ใช่ครับแล้วแต่ว่าเราแบบต้องการจะเติบโตในหน้าที่การงานขนาดไหนเราอยากจะ
อืม
ใช้ชีวิตยังไงก็แบบ เราอยากได้เงินเดือนเพิ่มเราก็ต้องไปที่อื่น
อืม
แต่อาจจะต้องไปเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยมันก็ประมาณนั้นเป็นเหมือนกันทุกที่
ใช่ ส่วนเขาเรียกว่าอะไร พวกสวัสดิการเนาะสวัสดิการพูดเรามาพูดถึงสวัสดิการในโรงงานอุตสาหกรรม อย่าง แถวนี้เนาะมันจะเหมือนพี่คิดว่ามันเหมือน อยู่แต่ละพื้นที่ของนิคม ถ้านิคมไหนแบบบูมๆหน่อย โรงงานเยอะๆแข่งขันกันดีหน่อยพวกแบบเกี่ยวกับยางรถยนต์อะ โบนัสก็จะได้เยอะนะ
อืมยอดขายเขาดี
ใช่แล้วก็ แต่ของเราในอิเล็กทรอนิกส์มันจะเป็นแบบอยู่ระดับที่ประมาณกลางกลางกลางโบนัสก็มี ก็อยู่ระดับกลาง แต่ถ้า โรงงานอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่แถวเขาเรียกว่าแถวชนบทนะแถวนอกชนบท
อืมครับ
พี่เคยไปครั้งหนึ่งมันไม่มีอะไรเลย
ที่ไหนครับ
อยู่แถว นู่นทางบ้านค่าย
อ๋อ
ก็คือบริเวณนั้นจะเป็นโรงงานทั้งหมดแต่พอเข้าไปปุ๊บ อาจจะได้โบนัสอยู่แต่อาจจะได้น้อยอาจจะประมาณเดือน2 เดือนอะไรประมาณนี้
อืม
ก็ถือ มันก็อยู่ที่
ผลประกอบการ
การแข่งขัน ในแต่ละเขตนิคมด้วย เหมือนการแย่งคนนะตอนนั้นนะ
อืม
แต่ตอนนี้มีแต่จะลดปริมาณของพนักงานเพื่อ save รายจ่ายของบริษัทใช่ไหม
ใช่
มันก็ เป็นช่วงเศรษฐกิจด้วยมันไม่ใช่แต่ประเทศไทยมันทั่วโลก
ใช่ๆ
มันกำลังฟื้นตัวจาก ผลกระทบจากโควิดพี่ว่านะ ก็สำหรับใคร ครับ ที่อยากลอง มาทำงานหรือว่าสมัครช่วงนี้ก็หายากนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้แต่ก็ต้องลองส่งใบสมัคร สำหรับม.3 ม.6 เนาะ ถ้า ไม่อยากสมัครทางจ็อบไทยอาจจะไม่มีความรู้หรือว่า ขี้เกียจหานะจ็อบไทย ก็ลอง มาแล้วก็ขี่มอไซค์ ตระเวน หาสมัครงานแหละพี่ก็ตระเวนมาแล้ว สมัครงาน ใบสมัครเนี่ยส่งไปเลย10 อันโหลหนึ่ง อะไรรูปถ่าย2 นิ้วเนี่ยโหลหนึ่งโหลหนึ่งไปสมัคร ก่อนจะมาถึงโรงงานนี้พี่ก็ผ่านมาแล้ว3 โรงงาน แต่ละโรงงาน2 โรงงานแรกเนี่ยโรงงานแรกอยู่วันหนึ่งโรงงานที่2อยู่ประมาณ18 วันถึงค่อยมา ประจำการอยู่ที่โรงเนี่ยเป็น6 ปีเนี่ยตรงนี้
อืมครับ
เนี่ยก็คือเหมือนเราต้องเร่ร่อนก่อนอ่ะ พี่ก็มีเพื่อนนั่นแหละมันอยู่กับเพื่อนเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันนั่นแหละอยู่กับเขาประมาณ
มันก็ไม่ใช่ว่าที่อื่นไม่ดีแต่แบบเราหาที่แบบ
นี้ ที่ดีกว่าเนี่ยป่ะเออ
ที่เหมาะ กับเรา
ใช่ใช่ที่เหมาะกับเราแล้ว มันเหมือนว่าเออเราพอใจในตรงนี้
ใช่เราพอใจอะไร
เพราะว่าทุกคนน่ะ จุดประสงค์ก็คือมาหางานแล้วก็เพื่อที่จะได้ตังค์แต่ถ้ามาทำงานแล้วไม่ได้ตังค์เราก็ไม่อยากอยู่ <laughs> ใช่ไหมอ่ะนี่คือปัจจัยหลัก
ใช่ปัจจัยหลักอยู่แล้ว
ความต้องการของมนุษย์เป็นอย่างนี้แหละคือเราต้องมาแต่ถ้ามาแล้วไม่ได้ตังค์เราอยู่บ้านดีกว่าทำงานอยู่บ้านทำสวนทำอะไรอยู่บ้านดีกว่า
แต่ส่วนใหญ่ของเราในแถบของเราก็จะเป็นคนต่างจังหวัดเสียส่วนใหญ่เนาะ
ใช่
ทำให้แบบ
แต่ส่วนมากเนี่ย คนพื้นที่น้อยนะ
อืม
ส่วนมากจะเป็น อีสานภาคอีสานจะเยอะมากเยอะกว่าเพื่อนอันดับหนึ่งเลยแหละ รองก็จะเป็นภาคเหนือแต่คนพื้นที่ภาคกลาง ไม่ค่อยเห็นนะสำหรับพี่นะ แล้วก็ภาคใต้ไม่เห็นเลย ภาคใต้ไม่เห็นพี่มามองแล้วก็คิดดูว่าคนพื้นที่เขาจะไม่ทำงานโรงงานเขามีที่เยอะแถวนี้
เขา
ทำสวน ที่เยอะสวนไร่สวนมันสวนสับปะรด เดี๋ยวนี้ยางพาราเอ้ยยางพาราแล้วก็อะไรนะทุเรียน ทุเรียนแถวนี้
เพราะคนพื้นที่ผมว่า
ทุเรียนระยองจันทบุรีเขาไม่มาทำโรงงานอุตสาหกรรมเขาจะเน้นทำที่ตัวเอง
ผมว่าคนพื้นที่เขาน่าจะขาย
ขายจริงๆ
เปิดร้านเปิดขายของให้เราเนี่ยแหละ
เปิดร้านขายเจ้าของกิจการนะใช่ใช่ใช่
เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย
เราอะอยู่บ้านมันก็ไม่ถึงกับ ได้ขนาดนี้มาอยู่นี่ พอได้ตั้งตัว สัก10 ปีก็กลับ อะไรประมาณนี้
อยู่ที่เราตั้งเป้าหมายมากกว่านะ
เป้าหมาย อย่างว่าถ้าใครอยู่อยากอยู่ยาวก็ต้องซื้อบ้าน รถเนี่ย4-5 ปีมันก็ผ่อนผ่อนหมด แต่สำหรับใครที่มีเป้าหมายว่า อยากกลับบ้าน ทำแล้วมารับเอาตังค์สัก4-5 แสนแล้วก็กลับอันนี้ได้ครับ
หรือไม่ก็รถสักคันอะไรแบบเนี้ย
รถสักคันนะครับอันนี้ผมก็ยังหมุนรถแล้วผมก็จะกลับเลยกลับบ้านเลยกลับไปอยู่บ้าน ก็คือพี่อยากถามการ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อน มาโรงงานเนี้ย คือเจอเพื่อนแบบเพื่อนสนิทหรือว่าที่ไปกินด้วยกันเนี่ยมีเยอะไหม
ตอนนี้ก็มี
มีอยู่เนาะ
ในแผนกเราก็ส่วนใหญ่ก็สนิทกันเกือบหมดแล้ว
อ๋อแต่แบบไปเที่ยวชอบดื่มชอบกินด้วยกันไปไหนไปกันเนี่ย
ครับ
มีประมาณกี่คนประมาณนี้พอจะบอกได้ไหม
ถ้าแบบเพื่อนรุ่นเดียวกันก็จะมี2คนแต่ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วเพราะว่าอีกคนหนึ่งเขาก็ย้ายไปทำงานที่อื่นแล้ว
อ๋อ อ๋อ อยากทำงานที่อื่นนะอ๋อก็
ส่วนแบบรุ่นพี่ก็มีแบบก็ไปด้วยกันบ่อยเขาก็ชวนเราไปเรื่อยๆมีงานแบบเราก็ไปไม่มีงานเราก็ไป
อ่า ชวน ชวนเราไปไม่ปรึกษากระเป๋าตังค์เราสักเม็ดสักคำเลยได้ไหม
ก็อันนั้นไม่ซีเรียสนะเรื่องกระเป๋าตังค์อะแต่เขาอะไม่ปรึกษาเรื่องเวลาเราเลยเขาชวนเขาก็บอกเราเสมอว่า
<laughs> อ่า เออ มันต้องชวนไอ้ อะไรชวนเป็นทางการนิดนึงไอ้วันไหนวันไหนอะไรประมาณนี้พอจะได้
อันนั้น
เราจะได้หาเวลาไปหาเวลาแบบส่วนตัวให้ อันนั้นก็ มันต้องเหมือนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะเพราะว่า ไปทำงานมันจะแบบแฮงก์อะไรประมาณนี้ก็ไม่เอานะครับ
พี่
สำหรับ
พี่ชายผมเองอะ
<laughs> นี่
<chuckles> เรื่องนั้นผมไม่ซีเรียสนะแต่แกชอบผิดคำพูดเรื่องว่า 3 ทุ่มแต่จริงๆโผล่5 ทุ่มเลย
มันมีไม่กี่คนหรอกมั้งเนี่ย <laughs> มันจะมีไอ้นั่น
<laughs> อันนี้เราแค่หยอกๆเล่นนะแต่จริงๆเราก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเราก็ไปเที่ยวเขา
อ่า ไปได้ เราอยู่ที่ว่าเราว่างไหมแค่นั้นเอง
พอถึง มันถึง เรียกว่ามันถึงจุดๆหนึ่งแบบว่า
ใช่
เราเริ่มติดลม <chuckles> เราก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นแล้ว
ใช่
แต่เราก็พยายามแบบว่าไม่ให้กระทบกับงานก็คือแบบ
อืม
ถ้า ประมาณสักเต็มที่ก็แบบสัก5 ทุ่มเงี้ยเราก็แบบมันถึงอิ่มตัวแบบว่าควรจะกลับแล้ว
อืมใช่
เราได้มีเวลาพักผ่อน
แต่ละครั้งไปก็ไม่ได้5 ทุ่มนะถ้า
ใช่บางทีก็
วัน ไปวันนี้แต่พรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานก็
อานั้นได้อยู่เพราะว่าแบบสมมุติว่าวันนั้นเป็นวันเย็นวันศุกร์อะไรเงี้ย
น่าจะดึกอยู่ เออ แต่ส่วนมาก
นั่งยาวได้
มันจะ ไปคะแบบวันธรรมดาพรุ่งนี้ทำงานต่อ เอาแบบนี้ มีอะไรจะแนะนำน้องๆสำหรับ น้องๆที่อยู่ทางบ้านบ้าง ที่กำลังจะมองหา มาสมัครงานโรงงานอุตสาหกรรม อยากจะเดินตามความฝันมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะลองมา ทำงานดูสักครั้งในชีวิตในโรงงานอุตสาหกรรม ลองแนะนำดู
อืม
ก็ต้องลองเปิดใจเนาะ
ใช่ต้องลอง
อืม
เปิดใจ ต้องลองเปิดใจดูอะแล้วก็ ทุกๆที่มันก็มี เรียกอะไรอะ
อุปสรรคบ้างเล็กๆน้อย
มันก็มีแบบความเป็นอยู่ความอะไรแตกต่างกันไปเนาะ
ๆอืม
วัฒนธรรมเราก็มันก็ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกที่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เรามาต่างกันมาต่างพ่อต่างแม่ต่างภาคอะไรเงี้ยมันก็มีทั้งแบบการสื่อสารอะไรเงี้ยมันก็
มันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกเนาะ
ใช่มันไม่ได้น่ากลัวเลยครับมันไม่มีอะไรน่ากลัวจริงๆอะ
อืม อืมอืม
มันก็ มีแต่ผู้คนถึงจะเยอะแต่ก็นั่นแหละเราก็สามารถคุยกันเข้าใจ
เข้าใจได้ใช่อ๋อโอเคโอเค
สื่อสารกันได้
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราก็ มาแนะนำนะครับแนะนำแล้วก็แชร์ประสบการณ์ การทำงานสังคมโรงงานว่าเป็นยังไงบ้าง ใน2 EP นะครับ ก็วันนี้ก็ บ่าวโม่งล่ะเบ๋อนะครับก็ขอขอบคุณน้องรุจเนาะขอบคุณแล้วก็
ครับ
สุดท้ายก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ นะครับ ให้ช่องของบ่าวโม่งด้วยนะครับรุ่นมีช่องติดตามไหมครับ
ของผมก็จะมีช่องนะครับก็คือจะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตธรรมดาประจำวันอะไรทั่วไปเงี้ย
อ่า อ่า
ก็จะมีบ้าง
เดี๋ยวผมจะเอาช่องของรุจ
ชื่อ
ใส่ไปใน ไอ้ใต้คลิปใต้คลิปโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วนะครับขอบคุณครับ
โอเค ครับบ๊ายบาย